คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ Ban is coming ครับเพื่อนๆสำหรับตอนนี้นะครับทาง Official เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยคลิป teaser วิดีโอตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าทางเพจของไทยเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ปล่อยนะ ณ เวลาที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับ ก็ไม่พูดเยอะแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลย
俺は何をやっていた。
あなたは何が目的で命の泉を求めるの？バンが奪いに来たのが命の泉じゃなくて、私だったらよかったのに。
何があろうとバンは俺のダチだ。
メイドの土産にな。心配すんな。団長、どこだ、答えろ。
ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่ติดตามข่าวสารแล้วก็ดูของทางฝั่งญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคลิปเนี่ยมันถอดมาแบบเป๊ะๆเลยนะ ซึ่งสิ่งที่ตลกของคลิปนี้นะครับคืออะไรนะ คือนี่ครับ เดี๋ยวผมขอย้ายมาเปิดในหน้า YouTube นะครับ ก็นี่เลยครับ ช่วงท้ายคลิปนะ Second Anniversary Festival นะครับสำหรับเกม เจ็ด บาทนะครับ ทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยมันเป็น Second Anniversary ก็จริงนะครับ แต่ว่าทางฝั่ง Global เนี่ยมันยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ทางเกมอาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า หรือว่า เขาตั้งใจจะรวบยอดนะครับ ปรับเป็นทุกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยให้เหมือนกันหมดเลยนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ อย่างมากตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นฉลองปีครึ่งหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ยังไงมันก็ไม่ควรเป็น สอง ปีนะ เพราะเกมฝั่ง global เนี่ยมันยังเปิดมาไม่ถึง สอง ปีนะครับ ก็ไหนๆบันกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคะแนนบันในปัจจุบันหน่อยแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูคะแนนบันในปัจจุบันก่อนแล้วกันว่าทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ จากทั้งสองเว็บนะ เกมวิทแล้วก็ ออเทอร์มานะครับ ก็เรามาเริ่มจากฝั่งเกมวิทกันก่อนเลยนะครับ ฝั่งเกมวิทนะครับ นี่บันนะครับ ตัวนี้เลยนะ ไหนว่าน้องบัน นี่ครับสำหรับบันนะครับ ได้อยู่ rank เอส เอส นะครับ ในปัจจุบันนะ ซึ่งตอนแรกนะครับที่บันออกมาเนี่ย ทุกคนก็บอกว่าบันเนี่ยโหดมากๆนะครับ อยู่ tier S สามตัวเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักนะครับ คนก็เริ่มรู้วิธีการรับมือนะ บันเนี่ย tier มันก็เลยตกมาอยู่ที่ เอส เอส นะครับ ในปัจจุบันนะ ส่วนอีกเว็บหนึ่งนะครับ เว็บ Ultima นะครับ Ultima เนี่ยก็ใกล้เคียงกันครับ เว็บนี้นะครับให้บันคะแนน เอส เอส เลยนะครับ แต่ว่าใน พี วี พี เนี่ยได้สูงกว่านั้นอีกนะ คือเป็น เอส เอส บวกครับ ซึ่งคะแนนโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครอันดับ top จากตัวละครทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเว็บนี้เนี่ยคะแนน rank สูงสุดอยู่ที่ เอส เอส นะครับ แล้วก็บันเนี่ยได้คะแนนอยู่ rank สูงที่สุดเลยครับ นอกจากนั้นนะครับ เว็บนี้เขามีจัดอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุด สิบ อันดับแรกด้วยครับ บันเนี่ยก็เพิ่งได้อัปเดตผลคะแนนนะ ขึ้นมาเป็นอันดับ สี่ ของตารางเลยครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าอันดับ สี่ เนี่ยขึ้นมายากมากนะครับ ไม่เก่งจริงไม่โหดจริงเนี่ยยังไงก็ขึ้นมาไม่ได้นะตรงนี้ โอเคครับ ก็สำหรับบันนรกนะครับที่กำลังจะ Update เข้ามานี้นะครับ ผมย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ มันจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ แทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพราะหลังจากคลิป teaser วิดีโออันนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำนะเพื่อนๆกำเพชรในมือให้แน่นครับ แล้วก็พยายามเก็บเพชรนะครับทุกเม็ดจากทุกอีเวนต์ทุก quest ให้ได้เยอะที่สุดครับ และพอตู้บันมานะครับ ก็ละเลงกันได้เต็มที่เลยนะ เพราะว่าตู้นั้นเนี่ยผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับ มันเป็นตู้ที่ยังไงก็ไม่ควร skip ข้ามนะ เพราะจากผลโหวตนะครับที่เราได้โหวตกันไปแล้วนะ ตู้ของฝั่ง global เรานะครับ ผมบอกเลยตัวละครดีกว่าฝั่งญี่ปุ่นอีกครับ แต่สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราอยากจะเก็บเพชรนะครับ ไว้รอตัวละครจาก Ragnarok อันใหม่เนี่ย ผมคิดว่ายังไงเพื่อนๆก็ควรสุ่มตู้นี้นะ กว่าตัวละครใหม่จะมานะครับเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยเขาบอกไว้แล้วนะว่าจะมาปลายเดือน เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมีเวลาอีกประมาณเกือบเดือนนะครับ หลังจากที่เปิดตู้บันนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ว่าเพื่อนๆจะทำยังไงกับตู้บันนะ จะเปิดหรือเปล่า หรือว่าจะข้ามไปรอตู้ Ragnarok ครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
俺は何をやっていた。
あなたは何が目的で命の泉を求めるの？バンが奪いに来たのが命の泉じゃなくて、私だったらよかったのに。
何があろうとバンは俺のダチだ。
メイドの土産にな。心配すんな。団長、どこだ？答えろ。